เจอกับคุณทุกวันจังไม่ใช่เพียงแค่บางวันคุณจะอยู่ไกลหรืออยู่ไกลมันก็ไม่สำคัญร้องเพลงให้คุณได้ฟังแล้วคุณนั้นได้ฟังยังเพลงที่ผมนั้นแต่งและมอบให้คุณนี่คุณได้ฟังอย่างดันไปชอบเธอได้ไง ตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้เหมือนกัน ลงให้เธอไปทั้งใจ
ยืนกันตั้งว่า
เขาไม่ได้พูดกันหรอ
ไม่พูดไม่พูด
ไม่รีแลกซ์นะ
เพื่อนมีลำโพงอะไรเนี่ย
พงไม่ให้ ไม่มีอยู่ตู้
เรียกอะไรเพื่อน เดี๋ยวมังโก
ใส่ตู้
เลข183
เพลงดูลิขสิทธิ์เปล่า
บางอาจารย์นะจะเปิดบางอาจารย์
ไอเลี้ยงไม่เอา
มาลาจารย์โดน
เปิดเพลงแก๊งกันหน่อยดิ
ไอ้
คาราบาวเหรอ
เพลงแก๊งหน่อยดิ
เรื่องเพลงแก๊งอ่ะ112เพิ่งเปิดเลย
เลขอะไรเลขอะไร
112
คาราบาวขอตาราบาว
เอาอัลบั้มไหน
ของเลขอะไรนะ
112เอาอัลบั้มไหนเพลงแก๊งอ่ะ
เอาเป็นอัลบั้มเลย
ไปแชมเปี้ยนอ่ะเปิดเลย
เลขอะไรนะเพื่อน
112เพื่อน112
อ่ะ
แม่งมีเป็นอัลบั้มของจริง
เงินกดเงินไปพาวรถเลยก็ได้นะเว้ยเงินน่ะปั๊มเนี่ยไปกดตรงปั๊มอ่ะเพราะไง มันไม่โดนปล้นอยู่แล้วเงิน ปล้นก็คือปล้นกันเองแค่นั้นเอง
ไอเขาแค่นั้น
อ๋อไอ้นี่รั่ว
ไอ้นี่โดนลิขสิทธิ์ปะ
ไม่โดนแล้วล่าสุดไปดูมาไม่โดนแล้ว
ไม่ใช่เด็กแว้นแค่นี้มึงว่ากูคูไหมล่าสุดพวกกูเพิ่งเก็บแชมป์ดูถ้วยที่พวกกูชูไว้
หมัดเดียวกูพร้อมจะ
นี่ครบ30ปะ
ดูเงินพวกกูในแบงค์มึงดูเพื่อนพวกกูในแก๊งดิพวกกูมีนาว่าด้วย
ด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยด้วย
ไอแวนมันโชว์วันนี้อนิเมะสองตัว
โอ้ยสนุก
เฮ้ยไม่เอาหน้าไม่เอา
พวกกูเป็นแชมป์ไม่เป็นอื่นดูไว้จะต้องเป็นเต็งหนึ่งพูดในมึงถึงจะเชื่อกูศรัทธาคือสิ่งที่กูเชื่อปีนี้ดูไว้ต้องเฟื่องฟูกี่แก๊งที่โดนพวกกูเชื่อเกมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูไอ้สัตว์พวกมึงก็
เออผิวเฮ้ยผิวอ่ะขี้เกียจก็ขี้เกียจ
กูเพิ่งเข้ามาแล้วกูขี้เกียจเปลี่ยน
เชื่อกู
อันนะตอนเนี้ย
สิ่งที่กูเชื่อ
ไม่ทันละ
ดูไว้ต้องเฟื่องฟูกี่แก๊งที่โดนพวกกูเชื่อเกมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูไอ้สัตว์เฮียเฉินพร้อมนำทัพอันหลงคอยเป็นกำลังซับกระสุนจอนนี่เป็นพันนัดอันหล่อยิงหัวกับบ้านพับ
แล้วก็เล่นที่ไหนก็ได้
พอใจกากปากเก่งกูคัดออกสโมกโอจีปะทะปอดเจอไหนรอนั่นไม่นะ เรียกกันเป็นทุนไม่ต้องสู้พวกกระจอกแต่กระจายมีปัญหา
ใครขับ
แต่งานดูที่ใจไม่ต้องเจอหญิงรู้จักไม่ต้องเจอพวกกูใครดูที่วอลเข้ามารอดูที่จอกูพร้อมที่จะล่าทุกรางวัลมึงได้ใช้มาประคองความภูมิใจไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองจะเอามีดจะเอาไม้จะเอาปืนพวกกูมีกันเป็นเส้นพวกกูเจอและจะหลัดเพราะพวกกูมันคือเพชรพวกกูเป็นแชมป์ไม่เป็นอื่นดูไว้จะต้องเป็นเต็งหนึ่งพูดไงมึงถึงจะเชื่อกูศรัทธาคือสิ่งที่กูเชื่อปีนี้ดูไว้ต้องเฟื่องฟูกี่แก๊งที่โดนพวกกูเชื่อเกมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูไอ้สัตว์พวกมึงก็ดูดิพวกกูเป็นแชมป์ไม่เป็นอื่นดูไว้จะต้องเป็นเต็งหนึ่งพูดไงมึงถึงจะเชื่อกูศรัทธาคือสิ่งที่กูเชื่อปี
เกมนี้มันสร้างมาเพื่อกู
พวกกูเชื่อเกมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูไอ้สัตว์พวกมึงก็ดูดิ
สุดขาลาเขียวไอ้สัตว์ได้หมดไม่ว่าตำรวจสภาแทนสีของกูไอ้สัตว์มึงอย่าประมาทพวกกูแม่งหุกชะการกระสุนที่มึงยิงมาเหมือนหมัดไอ้สัตว์กูว่าแม่งสุดจะขาดงานเก่างานเขียวพวกกูไม่ทำเพราะว่างานกูแม่งสุดจะดำเฮียยิงมึงดังเปี้ยงพวกกูมันเยี่ยมเวลานี้ กู on the top ยังไม่คู่ควรไปนอนเถอะน้องใน map ออฟไลน์มึงไปเปิดซองและ map ออนไลน์กูพร้อมชูใจไม่ต้องดูใจพวกกูดูไว้
กูเป็นแชมป์ไม่เป็นอื่นดูไว้จะต้องเป็นเต็งหนึ่งพูดไงมึงถึงจะเชื่อกูศรัทธาคือสิ่งที่กูเชื่อปีนี้ดูไว้ต้องเฟื่องฟูกี่แก๊งที่โดนพวกกูเชื่อเกมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูไอ้สัตว์พวกมึงก็ดูดิพวกกูเป็นแชมป์ไม่เป็นอื่นดูไว้จะต้องเป็นเต็งหนึ่งพูดไงมึงถึงจะเชื่อกูศรัทธาคือสิ่งที่กูเชื่อปีนี้ดูไว้ต้องเฟื่องฟูกี่แก๊งที่โดนพวกกูเชื่อเกมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูไอ้สัตว์พวกมึงก็ดูดิ
ไม่ได้สบายตั้งแต่เริ่มกูเคยลำบากและลำเค็ญกูเริ่มกันมาตั้งแต่เนิ่นมีเพื่อนข้างกายคือบังเทนเติบโตกันมาเหมือนข้ามแรงจนกูได้เป็นหัวหน้าแก๊งไม่ประจบประแจงไม่สร้างภาพไม่เคยให้ใครมาข้ามหน้าและจะไม่ทิ้งใครให้เด็ดเดี่ยวหนึ่งบุรุษที่ลืมไม่ได้ก็คือบิลลี่ผู้เก็บเกี่ยวเตือนพวกลูกไก่มึงหนีและเก็บปีกล่าสุดมือซ้ายกูเก็บสี่มีน้ำว่าเกียร์ไม่คุยไม่เคลียร์มีแต่เด็ดปีกพวกมึงเจ็บกันกี่ครั้งยังไม่เข็ดอีกให้มือขวากูไปเก็บแกงพวกมึงมีแต่เด็กมีแต่ไก่มีแต่เป็ดให้โทนี่ล่อไปแม่งก็เจ็บฟรีไอสัตว์บรรยากาศมันช่างคุมเครืออีสปอร์ตล่าสุดพวกกูคุมเกมเดี๋ยววอซิตี้พวกกูคุมเองถ้าเป็นสายล่อตีนยกให้บุญเรือเป็นชัยล่อหมดเขาไม่คุยเยอะและปีเตอร์เปิดเพลงนะไม่เกี่ยงสายพรทับไม่เป็นบอลบุกตะลุยเซิร์ฟและสกอตมาเชเต้มลงเสี่ยงไหม
พวกกูเป็นแชมป์ไม่เป็นอื่นดูไว้จะต้องเป็นเต็งหนึ่งพูดไงมึงถึงจะเชื่อกูศรัทธาคือสิ่งที่กูเชื่อปีนี้ดูไว้ต้องเฟื่องฟูกี่แก๊งที่โดนพวกกูเชื่อเกมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูไอ้สัตว์พวกมึงก็ดูดิพวกกูเป็นแชมป์ไม่เป็นอื่นดูไว้จะต้องเป็นเต็งหนึ่งพูดไงมึงถึงจะเชื่อกูศรัทธาคือสิ่งที่กูเชื่อปีนี้ดูไว้ต้องเฟื่องฟูกี่แก๊งที่โดนพวกกูเชื่อเกมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูไอ้สัตว์พวกมึงก็ดูดิ
สู้ๆครับ
กูจะคอยดูมึงอยู่ห่างๆนะเพื่อน ฝากดูไว้ด้วย
อีก5 นาทีนะครับดูไว้อีก5 นาทีนะครับ
ครับ
นี่เก็บ
เฮ้ยรวม อ่ะ
มารีเช็คเพื่อน
ตัวเข้ามา
ฟังกูนะเอาของใส่ช่อง ช่องเสร็จแล้วบอก
เรียบร้อยแล้วเพื่อน
เรียบร้อยครับ
เสร็จหมดนะอ่ะ สไลด์กันคนละทีใครสไลด์ไม่ได้ออกไปอุ้มตัวเองไกล
เอา
ดูไว้กัน
ไม่เป็นไร
ๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกูเตือนก่อนที่พี่เฉินจะคุยคือ ลืมแผนจบ dog tag ของเราที่เราเล่นกับ NTR รอบที่แล้ว ห้ามลืมเด็ดขาดนะเรื่องนี้ แล้วก็เมื่อกี้หลงฝาก เตือนไปเมื่อกี้อีโมดเมนูใครขับรถอ่ะ ลืมพิมพ์ไว้ก่อน ไม่ต้องเสียเวลา
ทิ้งไว้เลย
อันนี้ด้วย ถ้าจะปั๊มเพื่อน อุ้มไปชุบที่อื่นใกล้ๆตำรวจก็ได้ เพราะว่าถ้ามึงชุบตรงกลางอะเรียบร้อยโดนอนิเมะแน่นอน
ไอพี่ถ้าโดนล็อกอ่ะมันปลดกันเองได้นะ
ใช่ปลดกันเองได้นะ
ได้หันแบบว่าล็อกกันล็อกกันปลดกันได้นะ
ใช่
เวลาปั๊มเพื่อนอ่ะ ปล่อยศพด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนตัวบั๊กมันลอยกลางอากาศแล้วมันจะไม่มีเวลาที่แบบคอยยืนเอาเพื่อนลง
ไอ้ที่ชุบเพื่อนที่ง่ายที่สุดคือวิ่งหาตำรวจครับ
เฉินเอาเลยพี่
โอเคมารวมหน่อยชิดกันหน่อยชิดกันหน่อยเพื่อนชิดกันหน่อยชิดกันหน่อยเว้ยชิดกันหน่อยเว้ย มา โอ้ย โอเควันนี้อย่างที่เราคุยกันไปแล้ว แมตช์นี้เปรียบเสมือนแมตช์สุดท้าย มีเท่าไหร่ ใส่ให้หมด ผมไม่รู้ว่าตอนนี้พวกมึงทุกคนตื่นเต้นหรือเปล่า ฉะนั้น กดความตื่นเต้นไว้ และใช้ความไว้ใจเพื่อนและไว้ใจแก๊ง ถ้าเราไว้ใจเพื่อนไว้ใจแก๊งต่อให้ตื่นเต้นแค่ไหนกูเชื่อว่าเราจะผ่านไปได้และเราจะเล่นมันออกมาได้ดีเว้ย วันนั้น12คนอีสปอร์ต ไปเอาถ้วยแชมป์มาให้เราแล้ว วันนี้เรา30คนจะเป็นภาพที่เราเดินไปเอาด้วยกันโอเคป่ะเรา30คนจะเอาแชมป์ด้วยกันมันจะไม่มีใครแค่คนใดคนหนึ่งไปเอาแต่ทุกคนจะไปเอาด้วยกันเว้ย ฉะนั้นเต็มที่ เชื่อในตัวเองเพื่อนแล้วก็เชื่อในแก๊งอย่างที่เพลงมันบอกอะ ขอให้พวกมึงมั่นใจเว้ยกูว่าเราทำได้เว้ยและโอเวอร์มันจะเป็นเหมือนทุกครั้งที่มันผ่านมาคือเราตกแม่งตกรอบแล้วเราเอาแชมป์เว้ย แค่นั้น อ่ะ
เดี๋ยวนี้ขอนำเอง
ได้
มึงฟังนะเว้ยสิ่งที่กูจะบอกคือ ความกดดันอ่ะไม่ได้อยู่ที่เรานะเว้ยมึงฟังไว้ด้วยมึงลองนึกภาพตามกูเว้ย มันทุ่มทุกอย่าง ที่เอาบ้าน พวกมันเป็นคนบอกเองว่ามันจะเอาบ้านแล้วมันจะฟื้นเพราะฉะนั้นน่ะพวกมึงอ่ะ ไม่ใช่คนที่กดดันเว้ย วันนี้พวกมึงอ่ะแค่เล่นตามสไตล์พวกมึง แต่พวกมึง สู้ไปพร้อมกันเว้ยเพราะเราคือดูไว้เว้ยพร้อมนะเว้ยพวกเราดูไว้สู้ไม่สู้ ดูไว้สู้ไม่สู้
เฮีย
เอาไปเลย
เอาไปเลยเฮียเอาไปเลย
ตอนนี้มันโดนเรารถมันโดนเราไอ้สัส
ชิบหาย
ไอ้บาง มึงมีเท่าไหร่โอนมาที่กูให้หมด
อย่าบอกนะ กูจะตะโกนแต่ละทีกูหันไปบนเตียงลำบากใจสัตว์
เฮ้ยเกาะใส่เลยไหมเอาไง
ใส่เลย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 
ใส่เลยใส่เลย
ใส่ไปเลยอย่าไปกลัวเปลือง
จัดไป
เกมนี้มันสร้างมาเพื่อเราเว้ย
เล่นไม่ต้องกลัวเปลืองเพนมึงปั๊มหลบได้ปั๊มหลบไปเลย อย่าไปฝืนต้องฝืนปั๊มเกาะเข้าใจป่ะเพนปั๊มหลบได้หลบ
อยากเดินเข้าบ้านแล้วอ่ะ
เฮ้ยยามพี่ใครหมดบอกกู ผมไม่เอากลางไฟนะผมไม่เอาไฟก่อนเริ่มไฟ
แซม แซม
เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามีแล้ว
ถ้าเป็นไปได้อ่ะ
ไอเกม
รอแบบว่ารอจังหวะเราค่อยกด คือแบบว่าเหมือนรอให้พวกมันกดไปก่อนพอพวกมันหมดปุ๊บแล้วเราค่อยกดแล้วค่อยไปไล่
พร้อมแล้วครับ
เราจะได้วิ่งไวกว่าเข้าใจใช่ปะ ถ้ากดก่อนปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องมีจังหวะ
แรก เอาเว้ย
เฮ้ย ฟังแล้วฟังแล้วฟังเปิด shouting เปิด shouting ถ้าเพื่อนโดนยิงล้มกูไปจุดเดียวที่เพื่อนล้มมองดีๆนะถ้าเพื่อนล้มกูไปจุดเดียวกันลงรถไฟ ปืนเยอะต้องเล่นแบบนี้ เชื่อกูเราจะเป็นแชมป์ลุย
เป็นเราไม่ดีอยู่แล้วแบบเดิมแบบเดิมแบบเดิม เขาบอกว่าเป็นตรงไปเจอเหรอหรือไง
ไม่รู้ครับ
ถ้ารอใต้สะพานไปจะเจอพี่ว่าเขาคิดน่าจะปล่อย
ไม่เขาไม่ได้พูดเหรอว่าเจอไหมปกติเขาจะบอกไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ยินครับน่าจะไม่ได้ยิน พวกเราทางไอ้โทนี่มันจะดึงเวลาเรื่องของมัน
เฮ้ยฮออยู่นะ
มาแล้ว
เจอ
เอ็ม
เปิดหมูให้มันยิง
เราไม่ต้องไปชนอยู่ครับพี่รอ
รอค่อยๆเล่นฝั่งเรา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 เออตรง
ไปออกหน้าได้ไปออกหน้าได้ไปออกหน้าได้ไปออกหน้า
ค่อยๆค่อยๆลองเพื่อนลองเพื่อนหลุดลองเพื่อนหลุด ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมึงจะไม่เล่นเรื่องมึง ปล่อยมัน ค่อยๆขับมาเพื่อนค่อยๆขับมามันจะไม่เล่นเรื่องของแม่ง
มันน่าจะยูเทิร์นพี่เฉินมันน่าจะยูเทิร์น
เออปล่อยมันปล่อยมันไอ้สาระจะมาไงก็มาไอ้สัตว์
เนินด้านหน้าได้เปรียบ
ไอ้เกียร์บอกกลับลำรอได้กลับรอได้นะตรงนี้นะเราสูงกว่า
รอได้นะพี่เราได้เปรียบนะ
เดี๋ยวกลับ
เราได้เปรียบได้เปรียบเนินนี้นะ
เมื่อกี้มันบอกว่ามันจะเอาแล้วอุโมงค์อ่ะ
ปล่อยมันปล่อยมัน
เออเราเล่นตรงนี้เลยเราเล่นตรงนี้แหละ
มีไออีโมยัง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ถ้าเป็นสายล่อไปยกให้บุญเรือเป็นชัยล่อหมดเขาไม่คุยเยอะและปีเตอร์เปิดเพลงนะไม่เกี่ยงสายพรหักไม่เป็นบอลบุกตะลุย
ไม่ตายฟรีพอแล้ว
ก็อันนึงเลยอย่าห่วงบูธวงเด็ดขาด พี่อยากกินบนรถได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ห้ามห่วงบูธวง
อย่าห่วงเล่นห่วงเพื่อนแล้วเราจะชนะเว้ย
เอาชัวร์ที่สุดเอาชัวร์ที่สุด
เอ้ยกูคงไม่วิ่งเล่นแบบวิ่งแทงแทงแทงนะกูคงไปวิ่งหาตัวบูทแล้วอนิเมะชัวร์ กูบูทชัวร์
เล่นเลยต่างคนต่างเล่นเล่นเลย
กูบูทชัวร์เดี๋ยวกู
ไม่ใช่มันจะได้ชุบไวมันได้ชุบไวมันล้มปุ๊บมันจะรีบอุ้มเพื่อนปั๊มเลย
ใครรู้ตัวเองว่าบูทชัวร์มึงพยายามหาเล่นกับตัวชุบเยอะๆเลยมันจะได้ตัดไปเลยเข้าใจปะ
เป็นใช้เลยนะไม่ต้องกลัวหมดนะ ใส่สุด
ทำมาใช้ทำมาใช้
เยอะเพนมีเยอะ ไม่รีบก็รออยู่อย่างเงี้ยแหละ ปล่อยไปเลยครับถ้ามันจะไม่รีบก็รออยู่อย่างเงี้ยแหละ ฆ่าเวลาไปเลย
ไหวชิว
ไม่เห็นนะในอุโมงค์ไม่เห็นเลย
ปล่อยไปครับ ไม่ไฟก็อยู่แบบนี้แหละ
เฮียนี่ก็จำเฉยเลยอ่ะ
ถ้ามันพุ่งมามึงต้องพุ่งสวนนะเว้ยอย่าให้มันเข้ามากระจายวงเรานะ
โฟกัสเพื่อนเพื่อนโดนก็ช่วยเพื่อน ไหวพวกเราอะเชื่อเหอะ
พวกมึงถอยไปอีกดิเล่นหลังสุด
แต่รถเขาเยอะกว่ารถเราปะ
นี่อ่ะโอ้นอกนะ
เลยครับ
เวลาลงไป
เก็บกันด้วยรักเก็บกันด้วยเพื่อน
มองเพื่อนด้วยนะเพื่อนอยู่ไหน มองเพื่อนกันด้วย
อยากกระจายไปสองกลุ่มด้วยอยากกระจาย
อย่าแยกไฟเด็ดขาด
หรือควันเบลเดอร์ ถ้าฮออยู่ตรงนั้นเขาก็เห็นเดี๋ยวว่าเราอยู่ตรงเนี้ย
สบาย
ถ้าสมมติว่าเขาจะมามันฮอต้องนำมาก่อนเหรอผมว่า
รอครับรอของเขาเยอะเขาจะเล่นแบบนี้ก็แล้วแต่เขา
เขาอยู่ตรงขวาปะเห็นแบบเมื่อกี้ เส้นหน้าผับอะ
จะฟังเราที่บินไป
ได้ฮอฝั่งเราบินไปเพื่อนฮอฝั่งเราบินไป
เขาได้จะขึ้นหน้าผับพี่เพราะว่าไปเลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปแรกไม่ต้องรีบ
อันนึงควักอาวุธกันแล้วใช่ป่ะทุกคนผมขอไปควักกัน
จะวัดกัน
เพราะว่าขวาน
ถ้าจะลงบอกพี่นะ บ้าถ้าลงบอกพี่นะ
ได้เหมือนเดิม
เออเหมือนเดิม
นี่ก่อน
นี่เป็นบ้าไอ้เหี้ย วิ่งแทงกันไม่ทันหรอกบอกเลย
แต่วิ่งไปล้วงเพื่อนมาชุบแล้วชอบนะยาเนี่ย
เพื่อนถ้าไฟเนินเนี้ยคนที่อยู่ข้างล่างจะได้เปรียบถ้าเป็นมีดโอเคป่ะ เพราะว่าอยู่ข้างบนมันจะแทงไม่ถึงนะ
ใช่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 
ระวังขวานด้วยระวังขวานด้วยระวังขวาน
ไปพื้นเรียบพื้นราบนะ
ใช่เพราะว่าเราไม่มีไม้นะ
เอาไปว่าข้างล่างได้เปรียบกว่าข้างบนนะเนินล่างได้เปรียบกว่าข้างบนเพราะมีดจะฟันไม่โดนนะ ดูดีๆดูดี
ก็แทงปั๊มเพนได้ด้วย
ๆตลกพูดได้
ตลกพูดได้เลย
ลองขวามือนะพี่ลอง
ดูสะพานหลังด้วยนะเต็มดูสะพานหลังหน่อย
ไม่จริงเรามารวม
ใจดูอยากถอยขึ้นมาว่ะถอยขึ้นมา
ถอยนี่ถอยนี่ถอยนี่
ถอยขึ้นมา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 
ถอยนี่ถอยชิดนี่ชิดนี่ชิดนี่เราก็ได้ เราต้องเห็นมันก่อนอยู่แล้วทุกมุมอะ
เฮ้ยข้างบนป่ะ ทันไหมโป๊
พร้อม ชาติ้งเลย ยังหาตอนนี้เลยเหรอ
เมื่อกี้รู้เลยนะแม่งหน่วง
ได้
ปีเตอร์
ครับพี่
แบบว่าบัฟไม่รู้จะคนไหนวันนี้เหมือนพูดบนท้ายดิ
แบบพรุ่งนี้จะไม่ได้พูดแล้วเหรอ
ไม่ บุปการีนะปีเตอร์ไม่เอาบุปการีนะ
อย่าด่าบุปการีเขานะเพื่อนเอาแค่ในขอบเขตนะเว้ย เอาแค่ในขอบเขตนะ
ให้เต็ม
เตือนไปก่อนเตือนไปก่อน
แล้วกระเจียวของพี่อะมาไหม
มา
ดูก่อนไม่รู้ดูก่อนอันนี้ให้พูดตอบไม่ได้อันนี้ไม่รู้ดูก่อน
เจียวได้เหรอ
แต่ผมว่ามาแน่ผมเจียว
มา เฉินยิงลง
ธรรมดา
เฉินยิงลงไม่ต้องตะกุกก็ได้นะเซฟสิบหน่อยพี่
ธรรมดากูแรงกูด่ามันแรงอ่ะ
เป็น feeling นะแม่พี่เจิญ
ได้ครับ
ด่าพ่อด่าแม่
ตาม feel ฮะ
ด่า ข้างล่างมันคุยกันได้อยู่
มันหิวกล้วยหรือเปล่า
ด่าแรงเหรอไอ้วิ่ง300
กระเจียวน้อยของพี่มาแน่เลย
แต่ก็มี ไอพรอยู่ปะวะ
ครับพี่
ไอพรคนกับคนเลยนะที่มึงบอกอ่ะ
คนแต่คนมันชนกันได้เหรอ
ตัวแสดงแทน
มึงก็คน
มึงก็คนกูก็คนไง
ชนกันได้
เอามาเนื้อเพลงไปไหนเนี่ยเนื้อเพลงปะไม่ใช่ใช่ปะคิดเองใช่ปะคิดเองปะ
ไม่ได้คิดเองก็ลอกเขามาเหมือนกัน
คำนี้กูจำได้ใครพูดใส่ไอ้เหี้ย NDR มั้งตอนบอกกัน
เพลงมัน
ใช่ NDR มึงก็คนกูก็คนชนกันได้อะ
เพลงมันไง
ไอพอเลยสวนไปไง
ข้างกระหลาดเขียว
ไฟที่มันด่าพ่อพี่เด่นกูจำได้เลยเหี้ยคำเนี้ย
ไฟตรงโรงพยาบาลไหน
ไฟนี้ได้ไกเดียมันนะแม่งบักกันมันดี
ไม่
ถ้ามันไม่มีดุดเบอร์อะไรเงี้ย
แต่หนูขำตอนที่ไฟตรงหน้าแดนเขียวบอกว่าสุดข่าวล่วงหมดแต่เราไม่ล่วงอ่ะ ยังงง
ตรงสะพานน่ะเหรอ
ใช่ใช่
พูดทำทรง
งงเหมือนกันนะมันบัฟกันว่า